ปลอดสารพิษค่ะ
ตายนี่ก็ปลอดกัน
ผักในสวนครัว
เก็บพอเฮ็ดจัดนำแน่แน่
ไอ้ดอยฮักนะเดี๋ยวพักผักกาดผักกาดเจ้าต้องก่อนเอา
เออ
ฝรั่งเหรอ
ทอดครับในอันสุกทั้งนั้นนะเขาว่ามันแผ่เพียวเปียเพียวกันแล้วก็ดีหูนั่น อันนั้นไว้ตูม อย่างให้สุก
โอ้อันนี้อุ้มทำเตกว่ะ
เอา
ขั้นตอนใหม่ก็ไปย่างปลาก็ให้สุก
กัน
แล้วก็มาแล่เอาแต่เนื้อเอาก้างทิ้ง พอเสร็จแล้วก็ลาบลาบลาบ
ปลานี่ต้องเลือกไหมคะว่าปลาอะไรคะหรือว่าต้องเป็นเฉพาะปลาดุกเท่านั้นคะ
ปลาดุกก็ได้ค่ะปลาดุกก็ได้ปลา อะไรนะ ปลาหมอก็ได้
น้ำหมด
ทำไมปลาหมอไม่ได้คะ
ปลาหมอนี่มัน
ก้างมันเยอะเหรอคะ
ก้างมันเยอะ
เยอะคุณ
แล้วปลาจีนก็ได้เอาเกล็ดทอดแต่ปลาดุกนี่ไม่มีเกล็ดทอด ค่ะ
ปลาดุกเป็นอาหารเพื่อสุขภาพนะคะลาบปลาดุกนะคะ
เพื่อสุขภาพ
อายุเยอะแล้วกินปลาดีใช่ไหมคะ
ค่ะ ย่างปลาแล้วก็มาแคะ อาทิตย์สองอาทิตย์ก็ทำค่ะ
ถ้าลูกมาก็ทำเหรอคะ
ถ้าลูกมาก็ทำ
ลาบปลานี่ต้องใช้ น้ำพริกลาบเหมือนกับลาบหมูลาบเนื้ออะไรนี่ไหมคะ
ใช่แบบเดียวกัน
อย่างเดียวกันค่ะ
แบบเดียวกันนะคะ
อย่างเดียวกัน
แตกต่างกันที่
แตกต่างกันที่ปรุงรส
ปรุงรสนะคะลาบปลานี้ให้อร่อยต้องรสชาติยังไงคะ
ค่ะ
ปลาดุก
ปลาดุก แล้วเอา กรอบก็เอาเกล็ดปลาใส่แต่อันนี้ไม่มีเกล็ดก็ต้องเอาแคบหมู
อ๋อแคบหมูแทนใช่ไหม
ตัด ตัดเล็กๆเล็กๆเล็กๆทอดไปทอด
ปกติถ้าลาบหมูนี่คือเอาเครื่องในใช่ไหมคะ
เอาเครื่องในทอด
ได้ข่าวว่าลาบลุงพันลู่ลุงพันนี่ขึ้นชื่อเป็นอันดับหนึ่งของในแม่ฮ่องสอน จริงไหมคะ
ก็คงจะอย่างนั้นแหละค่ะ
เห็นบอกว่าลู่เนี่ยคือไม่คาวแล้วก็รสชาติหวานอร่อยมาก
ค่ะ
อย่างคนที่ไม่เคยทานนี่ทานครั้งแรกก็ติดใจนะคะ
ค่ะ
เมื่อไหร่จะมีโอกาสได้กินคะ
ก็
ปากไม่ใช่
ถ้าอยากกินเมื่อไหร่ก็
ใช่
ทำ
คนไทย
เอาตู้เย็นไปทำก่อนเย็นบ้างกินเขาไม่กินแล้ว
แต่เสียก็กันในมือใจเฮ็ดเนาะ หวานนะว่าอี
ปลอดสารพิษนะคะ
ปัญญาเท
แม่ได้พักหังอ่ะ
ไหน อันนั้นหอมบัว
จงเจ้าซีเอาบีบีนั่นน่ะอาบแตงน่ะเออ
เออ เออ
คือเนี่ยนะอันเนี้ย
แล้วคือกว่าลาละเอียดนะ
เนี่ย
ว่าเนี่ยคือสมุนไพรตอนแตงแรกๆเนี่ยเอาบี้บี้บี้ผสมกับน้ำอาบแล้วก็อาบให้เด็กมันติด
มาดู
ป้องกันอันการท้องอืดท้องเฟ้อน่ะ
ก็อีอ่อนนู้ก็แล้วขอบผูกแล้ววิษณุโลกในว่าไหน
อันนี้เอา
อ่านข้อง
ก่อน เอาก่อนผูกนู้น
อ่ะ
ว้าวผักคาวตอง
ผักแกมเนี่ยเป็นห้องค่ะเนาะ
ฮะ
ผักแกมเนี่ยเป็นห้องค่ะ
ผัก
กินกับลาบเห็นไหมสวย
อ๋อ เครื่องเคียงผักเครื่องเคียง อุ้ยมีดอกด้วยไม่เคยเห็นดอก
ๆโลเล่ก็เอากองน้าไว้เขานะ
ก็เดี๋ยวกักตัว
ก็อันไอจีมของเรากองไฟน่ะ ตุ่มบะตุ่มบะไอคนหมอวานอ่ะเออกับใจตุ่มบะตุ่มบะคู่อันไอคู่กับลูกเสือนะบะตุ่มบะตุ่มบะเมื่อเวงน่ะ
อันนี้ลูกเรามา
ลาบเหี่ยวของเหี่ยวลาบ เนี่ย ลาบความมัน ตัวมันนั่นเห็นตั้งดาบแบบนี้พวกว่าเนาะ ตัวเสียบ
ต้มหัวปลาเจ้าลานาย
<laughs> ตัวหมูป่า เจ้าหูเงินเนื้อ
ต้มหัวเจ้า หุ่นเนาะหุ่น
เอาความมัน
นี่ละไอ้นี่เดี๋ยว นี่ละไอ้นี่เดี๋ยว ไอ้ที่ว่าไม่เพิ่ม
นี่ได้ถือครับเพิ่มถือเขาไอ้ เฮ็ดผู้ทำมวนๆเนี่ย
เออทำไม
เอาติ
ว่าเนาะทุ่มใหญ่ได้จะหาว่าที่ถามว่ามันขาเพิ่ม
ไอ้บาทเนี่ยมันตัดสินที่มันดื้อแต่ขึ้นว่าไอ้บาทไม่ได้อะไร
ไม่เหรอ
เราว่ามันกันแน่ นี่แหละ
ไปทุนอ่ะ
ไอ้บาท คนเล่นนำ
มีกับหมูน้ำมนต์นะ
อาปากกว่าอยู่กันเลย
ฮะกว่ากันแล้วนะ อู่ล้มอะไรไอ้หมื่นปลายอ่ะ ถ้าปาก ถ้ากันนั่งเป็นนิ่ง
ก็จึงเป็นอะไรนะลูก
ถ้านั่งเป็นนิ่งหรอวะ
จึงเป็น กับคณะกรรมการคณะอันนั้นมาแล้วลูก
อ๋อ
ที่เป็นอย่างเงี้ย
หมอลูกเนี่ยนะ
ด็อกเตอร์ไง
นี่เป็นด็อกเตอร์
ของเจอเจียมันได้ของแข็งแรง
เป็นลักเสือน่ะมันขายไปไหน
เออปันคานกันนะมัน
อ๋อมันประกาศได้ว่านะ
มันเขาพูดชื่อมันเนี่ยก็ชื่อ
ชื่อมา
ถึงดังมาแล้ว
ชื่อมา
ถ้าโอ้ก็ตี
ป่วยก็สั่นนักเต้นหนองว่าถ้ามีแน่
ก็ตีชื่อ
โอ้โห ก็เป็นทหารนั่นนะ
จ้ะ นี่งานแสกข้างไง
เดี๋ยวมันใส่ก่อนนะม้วนเนี่ย ปล่อยมันหนุ่ม
ลุงหนุ่มอย่างนั้น
ลุงหนุ่ม
ใช่ ค่ะ ว่าแม่พินส่งมาค่ะ ว่านั่น นี่ใส่โคตรได้เห็นน่ะ แค่ว่าเจ้ายอดขึ้น
ทำไมชื่อแต่มันเอราวัณ ใส่เอราวัณ โอเล่อะ โอเล่
ฮะ
โอเล่ วันนั้นเฮาไปเจียงใหม่ วันไหนก็ตักบาตร วันไหนก็ตักบาตร ข้าวนึ่งเขามากระสอบหมด แม่ก็หลุดทำเลย ก็หลุดทำเลย ต้มแซ่บปลาใช่ไหม
แม่ปิดฝามันก่อน นั่งลง นั่งลง
แกงเห็ดสามอย่างเนี่ย
อุ๊ย ยุงมา
อาจารย์ครับ ก็ได้แมวนะ แม่ก็น้องอะ แมวเมื่อเนี่ยนะ
มันไล่เอาหมด
แมวเมื่อนิดหน่อย เมื่อเนี่ย มวยอะ ทำก็
แล้วปั้นบอกมันไกลทางไหนไปเหรอลูก
อันนี้ห่างอะ
ลุงขมไป
พี่ถ้วยเอาขนมเหรอ นี่เหรอ แม่กระติก
ได้เหรอ
ลาบอร่อยเนี่ย ยกเบียร์สด ให้ลาบอร่อย
ลาบอร่อย
ลาบอร่อยนะคะ
สุกอะๆ
ขมจริง
สุกหมดแล้วปลาลาบเนี่ย
ปล่อยเอาเรื่องนี้
ก็ในยังเป็นขนาด
ไอ้กิมก็อย่าติดละลาก็โหจอนติดในบ้านนี่แฮะ
ของน้องย่างใจ
มากินข้าวสิ
อร่อยดี อร่อยดี
มา မူင်း ၶႂ်ႈၵိၼ်လၢပ်ႈပႃၵေႃႈႁႂ်ႈ
ၶွႆႈၼႃႇ ၵိၼ်လၢပ်ႈပႃ။
ၵေႃႈၽူမ်မီးပႆလႄႈ
ထၢမ်မႃးၼႆႉ ဝႃႈမႃးထၢမ်မႃး
ႁိူၼ်းၸိၼ်ၼႃႇ မိူၼ်ၼႃႈႁိူၼ်းၸိၼ်ၼေႃႈၵၼ်ၼႆႉ လဵဝ်လူဝ်ႇဢၼ်ၸိူမ်းၼႆႉ လူဝ်ႇဢၼ်တီႈမွၵ်ႈတမ်ၼႆႉၼႆႉ လူဝ်ႇဢၼ်သုၵ်းၼႆႉၼႃႇ။
ဢွၵ်ႇတလွတ်ႇလႄႈၼႃႇ။
မိူၼ်ၼႃႈႁိူၼ်းၸိၼ်ၼေႃႈ။
ဢေႃႈ ႁႅင်ႈပႆယဝ်ႉဝႃႈ။
คนปากค่อยก็กินสักข้อนะคะ ไอ้ปลามันกินเหมือนแน่
ปลามันก่อนนะ
ก็